มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าถือว่าเป็นข่าวดีค่ะพี่น้องเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะสำหรับผลงานเพลงอย่ามาคุมเชิงค่ะพี่น้องถือได้ว่าเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับคนที่ มักเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะนะคะถือว่าเป็นข่าวดีอีหลีค่ะพี่น้องนะคะเอามาบอกซะก่อนนะคะสำหรับผลงานเพลงอย่ามาคุมเชิงเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดในตอนนี้เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆค่ะพี่น้องสำหรับต้นตอคนที่ได้ขุดนะคะขุดเพลงนี้ขึ้นมาแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านพี่เวียอ่าพี่เบียร์ค่ะพี่น้องพี่เบียร์วิภานันท์นะคะคิดว่าเพิ่นน่าสิแบบไปค้นหาเบิ่งเพลงสมัยเก่าที่พ่อกานต์ชัยเคยร้องประมาณนี้ล่ะแล้วอยู่ๆมาสะดุดตากับเพลงนี้ค่ะพี่น้องสิบ่ให้สะดุดตาได้จั่งใดขนาดชื่อเพลงนี่ก็กินขาดแล้วนะคะเป็นผลงานเพลงที่ไม่คิดว่าจะมีคนตั้งชื่อแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอีหลีค่ะพี่น้องแล้วคนที่ร้องก็คือทางด้านพ่อกานต์ชัยจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าเพลงนี้นี่อ่าปล่อยมาแล้วเมื่อแปดปีที่ผ่านมาคันสิว่าไปแล้วก็สิน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบค่ะพี่น้องปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าผ่านมานานแล้วเนาะพี่น้องเนาะคันสิว่าไปแล้วนี่ก็ สิเป็นช่วงที่แอดมินอยู่อยู่ช่วงใดล่ะอยู่ประมาณป.พู้นล่ะค่ะพี่น้องจักป.ใดล่ะนะคะเอานี่ล่ะก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาดังอีกครั้งเรียกได้ว่าดังชั่วข้ามคืนจริงๆค่ะพี่น้องสำหรับผลงานเพลงนี้ผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้ฟังให้เขาไปฟังนะคะเรียกได้ว่าสำหรับในตอนนี้ยอดวิวนี่หกแสนกว่าค่ะพี่น้องนะหกแสนกว่าแสดงว่าตั้งอ่าเพลงเพลงนี้นี่ ในสมัยนั้นนี่ก็คือสิเป็นเพลงที่ดังแฮงค่ะพี่น้องเพราะว่าจากจากที่ได้เบิ่งยอดวิวนะคะก็ถือว่าคนดูเยอะหกแสนกว่านะคะแล้วในตอนนี้กลับมาดังอีกครั้งค่ะพี่น้องนะคะผู้นั้นก็เอาไปเล่นผู้นี้ก็เอาไปเล่นจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะแล้วเรียกได้ว่าโอกาสดีมาถึงคุณแล้วถือได้ว่าเป็นข่าวดีแฮงค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เพิ่นว่าจังไดนะคะเพิ่นบอกว่า ข่าวดีจากผมนะครับนะคะจะประกวด cover เพลงอย่ามาคุมเชิงนะคะใน TikTok นะคะใครทำคอนเทนต์ดียอดวิวเยอะถูกใจผมมีรางวัลให้ สามพัน บาทหนึ่งรางวัลเท่านั้นโอ้โหถือได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนที่มักเฮ็ดคอนเทนต์ค่ะพี่น้องนะคะแต่เน้นย้ำว่าต้องเป็นแอป TikTok เท่านั้นคันเป็นแอปสีฟ้าคันเป็นแอปแดงจังซี่บ่ค่ะพี่น้องต้องเป็นแอป TikTok เท่านั้นแล้วยิ่งถ้าแบบว่าอ่าสิว่าจังไดล่ะยอดวิวหลายค่ะพี่น้องยอดวิวหลายหรือทำคอนเทนต์โดนใจพ่อกานต์ชัยจังซี่ ก็คือแบบเราไปเลยฟรีๆค่ะพี่น้องเราบ่ได้เสียหยังถิ้ม คนที่คิดคอนเทนต์ได้ดีจั่งซี้แหม ถือว่าเป็นโอกาสดีของคุณแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะก็บ่อยากให้ถิ้มบ่อยากให้พลาดกันนะคะ โอ้พี่น้อง พ่อกานต์ชัยนี่ใจสปอร์ตอีหลีนะคะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าเรียกได้ว่าดังชั่วข้ามคืน จนถึงกับขนาดที่ว่ามีการประกวดนะคะ จนได้มีการจัดการประกวดขึ้นมาค่ะพี่น้อง ขนาดนั้นน่ะนะคะ เอาคิดเบิ่งสำหรับเพลงนี้ ผู้ใดที่เอาไปเล่นแอดมินหัวเบิดค่ะพี่น้อง แบบมันตลกนะคะ แค่ชื่อเพลงนี้ก็ตลกแล้วนะคะ แล้วยิ่งแบบคนร้องนี่เป็นพ่อกานต์ชัยจั่งซี้แหม เลาก็เป็นคนตลกอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แบบก็คือแบบเพลงนี้มันตลกอยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบว่าถ้าเราเฮ็ดคอนเทนต์ได้น่าสนใจนะคะ ก็ได้ไปเลย สามพัน บาทนะคะ แต่อันนี้ก็บ่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะว่าเพิ่นสิมีการประกาศ หรือว่าจะมีการเริ่มนะคะ เริ่มในตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ทราบคือกัน แต่ว่าสำหรับในตอนนี้น่าจะเริ่มแล้วล่ะนะคะ แต่สำหรับมื้อประกาศผลนี้อันนี้ก็บ่ทันได้ทราบค่ะพี่น้อง แต่เน้นย้ำค่ะพี่น้องว่าต้องเป็นแอป TikTok เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าในตอนนี้แอดมินได้เห็นหลายท่านหลายคนแบบเพิ่นเล่นลงในแอปสีฟ้าจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบางคนบอกว่าในแอปสีฟ้านี่ข้อยได้ยอดวิวหลาย เป็นหยังข้อยคือบ่ได้ เจ้าต้องเบิ่งโพสต์ของพ่อกานต์ชัยดีๆค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า TikTok แอปสีดำนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจั่งใดนะคะ นี่ล่ะก็ต้องให้โดนใจพ่อกานต์ชัยส่ำเดะนะคะ ก็จักสิเล่นจั่งใดล่ะค่ะพี่น้องให้มันโดนใจนะคะ แต่ว่าเราก็บ่ได้เฮ็ด เราก็บ่ได้เสียหยังหลายนะคะ เราก็บ่ได้เสียหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะมารอเบิ่งกันนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีของคุณ แล้วก็สำหรับในมื้ออื่นนี้ค่ะพี่น้องนะคะ เชื่อ เชื่อว่าคนที่จะมีการไปร่วมงานมีตติ้งนะคะจะได้ฟังสดๆค่ะพี่น้อง จากพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ต้นฉบับมาเองเลยนะคะ ในตอนนี้มาแรงคักบ่นะคะ พ่อกานต์ชัยนี่คือแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะพี่น้อง ได้มีการย้อนไปฟังเบิ่งคลิปเจ้าของ แล้วก็แกะเนื้อเพลงเนาะพี่น้องเนาะ แกะเนื้อเพลงฟังเพลงเพื่อที่จะนำมาร้องนะคะ สเต็ปการเต้นของเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะพี่น้อง ก็คือจั่งที่หลายคนได้เห็นในในในเพลงใน เอ็ม วี นั่นล่ะ เพิ่นเฮ็ดท่าใดเพิ่นก็เราต้องได้เห็นในมื้ออื่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่สิไปร่วมในงานมีตติ้งเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นโอกาสดีของคุณเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นโอกาสดีของคุณนะคะ นี่ล่ะนะคะ สำหรับพ่อกานต์ชัยก็ยังบอกอีกนะคะว่าดนตรีสดอย่ามาคุมเชิงจะรอดหรือจะร่วงกำลังใจแน่ครับ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าโอ้ยสุดยอดอีหลีจนอาจารย์นักดนตรีนี่คือแบบต้องแบบไปฟังเพลงแกะเพลงมาเล่นนะคะ เอาก็ถือว่าสุดยอดมากๆ กลับมาดังอีกครั้ง บางคนบอกว่าพ่อกานต์ชัยนี่ดังตอนเฒ่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ในตอนนี้ก็เหมือนปีนี้แบบเป็นปีปีทองของพ่อกานต์ชัยอีหลีค่ะพี่น้องนี่ล่ะ เพิ่นพากันมาคนคิดดีทำดีนะคะ แล้วสิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็คือแบบบ่ว่าสิเป็นอิหยังแน่ล่ะ บ้านก็ได้ รถก็ได้ นะคะอิหยังอีกแน่ล่ะ ได้เป็นผู้จัดการสาวน้อยลำเพลินโชว์ และก็ในตอนนี้นี่เพลงของพ่อกานต์ชัยก็มาแรงอีกครั้ง เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า เอิ้นว่าเป็นปีทองของพ่อกานต์ชัยอีหลี คือแบบเฮ็ดหยังมีแต่ปังเฮ็ดหยังมีแต่แบบรุ่งไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าสุดยอดมากๆแอดมินก็มองว่าเพิ่นเพิ่นก็สมกับที่เพิ่นได้อีหลีค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการเฮ็ด YouTube นะคะเรียกได้ว่าสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นี่อย่างต่ำมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าคลิป เลาก็ถ่ายของเลาไปนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอิ้นว่าเป็นคนที่ขยันจั่งซี้แหม ถึงแม้ว่าสิว่าจั่งใดล่ะนะคะแอดมินเชื่อว่าอ่าทุกคนค่ะพี่น้องทุกอาชีพก็ต้องแบบมีการขี้คร้านมีการคร้านเฮ็ดงานเป็นเรื่องธรรมดายูทูบเบอร์ก็เหมือนกันค่ะพี่น้องคร้านถ่ายคลิปอย่างแอดมินจั่งซี้ก็คร้านถ่ายคือกันนะคะแต่สิเฮ็ดจั่งใดได้นะคะถึงแม้ว่าเราสิขี้คร้านค่ะพี่น้องเราก็ต้องนึกถึงนำว่าเรามีภาระอิหยังแหน่เราต้องใช้อิหยังแหน่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะแล้วสิเฮ็ดให้เราแบบสู้เองสำหรับพ่อกานต์ชัยนี่คือแบบเลาขยันเฮ็ดอีหลีเลาจั่งเลาจั่งได้เลาจั่งมีสมกับที่เลาหาเลามีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้องสำหรับปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีทองของพ่อกานต์ชัยอีหลี แล้วก็บ่แน่อาจจะมีข่าวดีมาอีกเรื่อยๆก็ได้ค่ะพี่น้องเกี่ยวกับพ่อกานต์ชัยเราต้องมารอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคะสำหรับอ่านี่ล่ะผลงานเพลงอย่ามาคุมเชิงในแอป TikTok เนาะพี่น้องเนาะคันเล่นได้โดนใจก็รับไปเลย สามพัน บาทรางวัลเดียวเท่านั้นนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอว่าสวัสดีค่ะ